นี่เป็นหนึ่งในฟังก์ชัน AI ที่เพิ่มเข้ามาในมือถือ OPPO ColorOS 16 นั่นเองนะครับ คือการถอดทุกข้อความเสียงสรุปเนื้อหาเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เราบันทึกไว้ด้วยโปรแกรมบันทึกเสียง หรือเสียงบันทึกการโทร AI มันสามารถถอดเทปออกมาเป็นข้อความนะครับ แล้วสรุปเนื้อหาเป็นคำพูดให้เราได้ด้วยนะครับ เรามาดูตัวอย่างการใช้งานกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราหาเครื่องมือโปรแกรมบันทึกเสียงนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ในมือถือทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับ มันจะอยู่ในโฟลเดอร์เครื่องมือแบบนี้นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอนะครับ ให้เราลองปัดลงมานะครับ แล้วค้นหาคำว่าโปรแกรมบันทึกนะครับ กดเลือกตรงนี้มันก็จะบอกตำแหน่งที่อยู่แอปนะครับ แล้วเราจะเจอแล้วเข้าไปได้เลย ผมจะลองใช้ไฟล์เสียงที่ผมเคยบันทึกไว้ไฟล์นี้นะครับ ให้ AI มันลองถอดข้อความเสียงนี้ออกมานะครับ เราก็เลือกไปที่ไฟล์เสียงที่เราต้องการใช้ AI เลยครับ พอเลือกเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีปุ่มถอดเสียงนะครับ ซึ่งการถอดเสียงในที่นี้ต่อให้เป็นเสียงภาษาอังกฤษเสียงเป็นภาษาอื่นนะครับ ตัว AI มันสามารถถอดมาเป็นข้อความภาษาไทยได้เลยครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ ให้ทาง AI มันถอดข้อความออกมานะครับ เรียบร้อยครับ หลังจากรอสักพักนะครับ มันก็จะถอดเทปออกมาเป็นข้อความเลยครับ และที่สำคัญมันดีตรงที่มันแบ่งช่วงเวลาให้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงเวลา 30 วิถึง 1 นาทีเนี่ย เราพูดข้อความอะไรไปบ้างประมาณนี้นะครับ แต่ที่ว้าวไปกว่านั้นนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตหัวข้อด้านบนนะครับ อันแรกจะเป็นแค่การถอดเสียงนะครับ อันที่2เนี่ยจะเป็นการให้ AI สรุปเลยครับ กดเข้าไปที่ปุ่มสรุปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วให้เรากดที่ปุ่มสร้างได้เลย จากนั้นรอสักครู่นะครับ AI มันก็จะสรุปเลยครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกำลังพูดถึงอะไรนะครับ ให้เราเข้าใจได้แบบง่ายๆแบบนี้เลย เป็นอะไรที่ช่วยการทำงานผมได้ดีมากๆ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ เวลาเพื่อนๆประชุมต่างๆนะครับ ไม่ต้องนั่งมาเสียเวลาสรุปเองแล้วครับ สามารถใช้มือถือของเราบันทึกเสียงนั้น แล้วมาให้ AI สรุปได้แบบนี้เลย และข้อความที่ AI สรุปตรงนี้เนี่ย เรายังสามารถคัดลอกข้อความตรงนี้ไปใส่ในไฟล์เอกสาร ไฟล์ Excel ไฟล์ Word ต่างๆ ได้เลยนั่นเองครับ และเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะครับ ตอนถึงขั้นตอนที่เราใช้งานจริงนะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เวลาฉันประชุมซูมล่ะ ประชุมผ่านแอปต่างๆเนี่ย มันจะบันทึกให้ฉันไหม บอกเลยครับว่ามันมีตัว AI บันทึกให้แน่นอนนะครับ โดยให้เราเข้าไปที่เมนูการตั้งค่าของตัวมือถือนะครับ พอเข้ามาในเมนูการตั้งค่าแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วเราจะเห็นเมนู AI นะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลย พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปที่หัวข้อ AI Voice Script นะครับ ตรงนี้เข้าไปเลยครับ ในส่วนของ AI Voice ถ้าเรายังไม่ได้เปิดการตั้งค่าตามนี้ ให้เราเปิดไว้ให้หมดเลยครับ และหัวข้อที่สำคัญที่ผมอยากให้เช็คกันก็คือแอปที่รองรับนั่นเองนะครับ กดเข้าไปได้เลย ตรงนี้พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นแอปต่างๆ ที่รองรับ AI Voice นะครับ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเสียงทาง AI จะจัดการให้เราหมดเลยครับ พอถึงตอนที่เราใช้งานจริงนะครับ วิธีการเรียกใช้งานก็ง่ายมากๆครับ ให้ปัดแถบด้านข้างออกมานะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแถบด้านข้างอัจฉริยะตรงนี้นะครับ ปัดออกมานะครับ แล้วเราจะเห็นเครื่องมือ AI Voice อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเสียงแอป สรุปข้อมูล AI นะครับ เปิดคำบรรยายต่างๆนะครับ กดใช้งานได้ทันทีเลยครับ และเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับจุดเรียกใช้งาน เราสามารถตั้งค่าในเมนูด่วนด้านบนได้นะครับ เอามาใส่ในปุ่มตรงนี้ได้ โดยให้เราเข้าไปที่ 3 จุดที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ แล้วเลือกที่เมนูแก้ไขไทล์นะครับ จากนั้นหาเครื่องมือ AI VoiceScribe แบบนี้นะครับ กดเพิ่มเข้ามาได้เลย พอเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถกดค้างที่ตัวเครื่องมือนะครับ เพื่อย้ายตำแหน่งได้นั่นเอง ให้มันอยู่หน้าๆนะครับ เผื่อในกรณีที่เราใช้งานบ่อยนั่นเองครับ หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดย้อนกลับนะครับ ต่อไปนี้เวลาที่เราจะใช้งาน AI Voice เนี่ย ก็สามารถกดใช้งานจากตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นฟังก์ชัน AI เกี่ยวกับเรื่องเสียงดีๆ ที่อยู่ในมือถือ OPPO ที่เป็นเวอร์ชัน ColorOS 16 นั่นเองนะครับ นายตึงหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ